มารับรางวัลกับหัวหน้ามา เร็วเร็วจะให้คนละ
ก็แล้วเด้เนาะ
200 เลยมาสาธิตนะ วิ่งจากประตูนู้นถึงประตูนู้นนะ มา นะ เด็กเล็ก กับพี่สมมา คู่นี้มีเดิมพันไหม คู่สมป่วยปีเล่พนะพี่สาวคนมา โอ้ คุณ ที่จะเผาลาน ปุ๊กเอาไหมปุ๊ก เอาไหม ใครจะเอา มา สูงอ่ะ นี่ กี่ปีเอาไปแก่แล้วเด็กนี้ เก็บจะไม่มีไหม สมัครกันช่วงนี้ ไปรับเบี้ยแล้วเนี่ยเขาขายของกันนี่นะ
ประชาสัมพันธ์ไปถึง ผู้ควบคุมทีมนะนักกีฬาของโซนที่ 1 และโซนที่ 2 นะครับ วอลเลย์บอลนะครับวอลเลย์บอลหญิงโซนที่ 1 พบโซนที่ 2 เราจะทำการแข่งขันเวลาทีมและนักกีฬาได้เตรียมความพร้อมนะครับของโซนที่ 2 และโซนที่ 4 ส่วนของฟุตบอลชาย ในส่วนของวอลเลย์บอลหญิงนะครับ ขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ได้สนับสนุน ให้นักพากย์คือโอ้ยจะได้กินน้ำถึงอะไร ก็ได้พากน้ำมูแหม่ก็ที่ภาคได้เอื้อเฟื้อ อนุเคราะห์สถานที่ นะครับ ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้
ค่ะสำหรับคู่ต่อไปนะคะโซนที่2พบโซนที่4นะคะสำหรับฟุตบอลชาย นักกีฬาทั้งสองทีมลง วอลเลย์บอลหญิงนะคะวอลเลย์บอลหญิงคู่ต่อไปนะคะเตรียม สำหรับฟุตบอลชายนะคะคู่นี้นะคะ คู่ที่2ของวันนี้โซนที่2พบโซนที่4นะคะเหลือเวลาอีก10นาทีนะคะส่งนักกีฬาของท่านลงสนามเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะลงทำการแข่งขันได้เลยนะคะสำหรับฟุตบอลชาย โซนที่2นะคะเจ้าภาพนะคะ